หนึ่งในตัวที่ชาวบ้านชาวช่องเขารีวิวกันไปหมดแล้วนะครับ แต่ว่าผมยังไม่ได้รีวิวนะครับ ต่อเสร็จแล้วด้วยนะ แต่กูยังไม่ได้รีวิวเพราะว่ากูยังไม่ได้ทำคลิป unbox มัน <laughs> คือนี่ Rising Freedom นะครับ คนอื่นแม่งรีวิวกันไปหมดแล้วมั้ง ผมยังไม่ได้รีวิว เพราะว่าอะไรนะครับ ต่อเสร็จแล้วด้วยนะ แต่ว่ายังยังไม่ได้รีวิว <laughs> เพราะว่ากูกูกูยังไม่ทำคลิป unbox นะครับ จริงๆผมมีอยู่สองกล่องนะครับ ผมต่อไปแล้วกล่องหนึ่งอันนี้เป็นอีกหนึ่งกล่องที่ผมเก็บไว้เพื่อที่จะทำสีนะครับ แล้วก็ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับ ผมจะทำคลิป unbox ไอ้ตัวนี้แค่ตัวเดียวนะครับ ก็คือผมคงไม่ต้อง unbox ถึง สอง ครั้งใช่ไหมทั้งทั้งนี้มันเป็นตัวเดียวกันนะครับ ก็จะ unbox แค่ หนึ่ง ตัวนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะรีวิว หนึ่ง ตัวทำสีกับ หนึ่ง ตัวไม่ทำสีนะครับ ว่าออกมาหน้าตาจะเป็นยังไง วันนี้มาดูกล่องที่เป็น original กันก่อนนะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวคลิปรีวิวของไอ้ตัว Rising Freedom เดี๋ยวจะออกตามจากคลิปนี้เลยนะ ถ้าคุณได้ดูคลิปนี้แล้วแสดงว่าคลิปต่อไปที่จะ on air ก็คือรีวิวเจ้าตัว Rising Freedom เลยนะครับ ร้านที่ผมสั่งมา ผมอยากจริงๆอ่ะ ผมเขาไม่ได้สปอนนะ จะพูดชื่อร้านดีปะแต่แต่มันดีมากเลยนะเว้ย ผมจริงเออผมเคยพูดไปแล้ว คุณอยากรู้มันอยู่ในคลิปแกะกล่องของมาส่งหรืออะไรเนี่ยผมจำไม่ได้แล้ว แต่ว่าร้านอ่ะมันดีจริงนะร้านเนี้ยคือเขาใส่ใจมากเลย คุณสามารถซื้อมาดองได้เลยเพราะว่า คุณซื้อมาเสร็จแล้วใช่ปะเขาจะใส่ซองพลาสติกมาให้คุณเลยนะครับ ก็คือว่าพร้อมดองนะครับ <laughs> เป็นร้านที่สนับสนุนให้ modeler ดองกล่องได้อย่างสวยงามนะครับ แล้วก็เป็นร้านที่แบบผมสั่งกี่ทีก็ประทับใจอ่ะ กล่องแม่งไม่เคยบุบเลย คือแม่งห่อ bubble มาแบบอลังการงานสร้างมากนะครับร้านนี้ อ่ะนี่นะครับคือหน้ากล่องของ Rising Freedom นะครับ ผมจำชื่อไม่ได้ มันจะไม่ได้ใช้รหัสของ ซาร์ฟแล้วใช่ไหมจะไม่ใช่ แซด จี เอ็ม เอฟ แล้วแต่มันเป็นอ่าของเป็นของเขาเรียกว่าอะไรนะ หน่วย Compass นะครับ นี่ เอส ที ที เอส เก้าศูนย์เก้า นะครับ นี่ Compass Mobile Suit นะครับ Rising Freedom Gundam นะครับ ดูรอบกล่องนิดนึงไหมไหนๆก็รีวิวของแท้แล้วอยากให้ดู Art Box นะครับ สวยปะผมจะบอกไว้ว่าตัวนี้พอผมต่อเสร็จแล้วอ่ะ นี่สวยป่ะไหมบันไดยังไงก็คือบันไดนะครับ ผมจะบอกว่าเออต่อนะครับเมื่อกี้ผมจะบอกว่าหลังจากที่ผมต่อมันเสร็จแล้วอ่ะ นี่เป็นหนึ่งในตัวที่จุดขยับ high grade แม่งแบบโคตรเทพ <laughs> แม่งเทพจริง จุดขยับแม่งแบบโคตรดีเลย มันเหนือกว่า high grade ยุคเก่าๆมากเลย ผมไม่แปลกใจเลยว่าทำไม high grade ยุคนี้นะครับ มันราคาสูงประมาณสักเจ็ด แปดร้อย เก้าร้อยซะส่วนมากเลยนะครับ ราคามันไปตีเดียวกันกับ มันไปใกล้เคียงกับ real grade ในยุคเก่าแล้วอ่ะ คือในยุคก่อนหน้านี้พวก real grade มันจะประมาณสักไม่ไม่ข้ามพันนะครับ เก้าร้อยถึง หนึ่งพัน ต้นๆนะครับ ไม่ข้าม พันห้าร้อย แต่ว่าเดี๋ยวนี้ real grade ก็ราคานะ ดีดไปไกลแล้ว high grade ก็ดีดขึ้นตามนะครับ แต่ว่าต้องยอมรับจริงๆว่าโมเดลในยุคนี้นะครับ จุดขยับอะไรเนี่ย high grade มันดีดีดีแบบดีมากจริงๆอ่ะ ดีขึ้นเยอะจริงๆนะครับ ยิ่งไอ้พวกแบบ first grade ป่ะ หรือว่าอะไรนะ entry grade อ่ะ ตัวอ่า build strike เหรอ ใช่ไหม build strike หรือว่าอะไรนะโหสวยจริงว่ะ ผมยอมรับเลย แล้วก็จุดขยับแม่งโคตรดีเลย high grade ยุคนี้ทำถึงมากนะครับทำถึงมากจริง ด้านในนะครับ ด้านในกล่องมีมาอย่างนี้นะครับ เนื่องจากเป็น high grade ไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับ ก็จะมีแผงพลาสติกที่โคตรจะบันไดเลยนะครับ ผมใช้คำนี้นะโคตรจะบันไดเลย คือพลาสติกแม่งแบบสวยงามเนี้ยบคมทุกอย่างมัน perfect อยู่แล้วนะครับ แล้วก็จะมีเอ่อหนึ่งหนึ่งสติ๊กเกอร์ฟลอยซึ่งเดี๋ยวว่ากันนะ ผมขออนุญาตเอาไปไกลก่อน สองถุงนะครับ สามถุง สี่ถุงนะครับ มีทั้งหมดกี่แผงเนาะลองมาเช็คแผงกันดูเล่นๆ แต่ผมอ่ะค่อนข้างที่จะไม่ซีเรียสเรื่องแผงเลยนะ เพราะว่าพอเป็นบันไดแล้วอ่ะ ทุกคนก็รู้นะครับว่าไอ้ปัญหาอะไรพวกเนี้ยไม่ค่อยมีหรอกหนึ่งในข้อสังเกตของ high grade ยุคนี้แล้วกันนะ เพราะว่าพอมันเป็น high grade อ่ะมันมันเริ่มเข้าสู่คำว่า high จริงๆอ่ะไม่ใช่เมื่อก่อนที่คำว่า high grade แม่งก็แบบแค่ว่า high แบบ high ปลอมๆอ่ะมัน high ไม่จริงอ่ะแต่เดี๋ยวนี้ high grade เดี๋ยวนี้มัน high จริงๆนะเว้ยคือมันมันมันสูงอ่ะมันเป็นเกรดที่สูงนะครับ entry grade เองก็ยังผมก็จะบอกว่า <laughs> entry grade เองก็ไม่ได้ entry เลยนะเดี๋ยวนี้ <laughs> คือจุดขยับอะไรมันดีมากนะครับอ่ะพอมันเป็น high grade ยุคนี้นะครับคู่มือประกอบเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเป็นเล่มแล้วว่ะปกติแล้วเมื่อก่อนอ่ะคู่มือที่จะเป็นเล่มนะครับต้องเป็นระดับ master grade ขึ้นไปนะครับหรือไม่ก็เป็น real grade ขึ้นไปนะครับแต่ว่าในยุคนี้ high grade แม่งเริ่มเป็นเล่มแล้วนี่เย็บแม็กมาอย่างดีเลยเห็นไหม <laughs> คือคือ high grade แม่งเป็นเล่มแล้วอ่ะคือเวอร์จัดอืมอ่ะดูเช็คแผงนิดนึงนะครับแผงจะมี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด แผงนะครับพร้อมกับหนึ่งอ่าสติกเกอร์ซึ่งตัวนี้เป็นหนึ่งในตัวที่สติกเกอร์แม่งเยอะเยอะมากเยอะเหี้ยๆเยอะสัสๆแต่ต่อแบบต่อแบบไม่ติดสติกเกอร์ก็สวยมากๆแล้วติดสติกเกอร์แม่งยิ่งสวยหนักไปอีกตอนที่มันออกมาใหม่ๆนะครับผมต้องบอกว่าดีไซน์เนี่ยคนไม่ค่อยชอบนะครับเนาะหลายคนเห็นแล้วก็ยังรู้สึกแบบเอ๊ะฟรีดอมทำไมคู่สีมันมันไม่ใช่เนาะคู่สีมันไม่ใช่ฟรีดอมที่เรารู้จักนะครับมันเหมือนเป็นแบบ คู่สีของตอนผมเห็นครั้งแรกอะ่ะผมไม่ได้นึกถึงฟรีดอมเลยนะเว้ยผมนึกคือถึง mobile suit ของฝั่งออฟอะพวกอากาสกิหรือป่ะผมไม่แน่ใจจำชื่อไม่ได้อะเออน่าจะอากาสกิหรืออะไรพวกเนี้ยนะครับผมนึกถึงโซนนั้นมากกว่านะครับไม่ได้นึกถึงพวกเอ่อพวก gundam ที่ใช้นิวเคลียร์เป็นเตาปฏิกรณ์นะครับอืมนั่นแหละมันดูไม่ค่อยโหดนะมันดูไม่ค่อยโหดแล้วก็ไม่ค่อยดิบเหมือนกับพวกฟรีดอมหรืออะไรเงี้ยเนี่ยภาพแรกที่คุณเห็นหลายคนเห็นนะมันคือภาพนี้เลยเว้ยซึ่งแบบหน้าตาหุ่นแม่งอุบาทมากแต่ต่อตัวจริงแล้วโคตรสวยเลยเนี่ยเห็นปะเนี่ยภาพที่ทุกคนเห็นภาพแรกเลยมันมันไม่สวยนะเว้ยตัวเนี้ยแต่ว่าของจริงอะสวยอืมอ่ะพลาสติกต้องดูไหมไม่ต้องดูหรอกมั้งเนาะอืมอ่ะให้ดูแผงนิดนึงแล้วกันไหนๆก็ unbox แล้วจะได้เนื้อคลิปหน่อยนะครับแล้วก็พวกคุณจะได้อุ้ยกรรไกรผมเป็นอะไรไม่คมแล้ววะผมจะให้ดูพลาสติกแค่แผงละสีสีละแผงอืมสีละแผงไม่ใช่แผงละสี <laughs> สีละแผงนะครับอันนี้เป็นสีเทานะครับเป็นสีเทาเข้มเข้มนิดนึงนะครับในกล้องมันอาจจะดูสว่างหน่อยแต่ว่าของจริงมันจะค่อนข้างเข้มนะครับออกไปทางเข้มนิดนึงแต่ก็ไม่ได้มากไม่ได้ถึงขั้นเป็นเทาแบบว่าโครงในหรือว่าอะไรพวกนี้นะครับแต่เป็นสีเทาโทนตัดกับสีขาวเนาะสวยนะสวยไม่มีตำหนิเลยเอ๊ะมีว่ะเห็นไหมผมบอกแล้วไม่รอดสายตากูหรอกบันไดเองมันก็พลาดปะโถเราจะไปว่าโมจีนอย่างงู้นอย่างนี้นะพูดถึงอ่ะบันไดเองมันก็ไม่ได้ดีเด่นะครับพูด เราพูดกันตามตรงนะฮะถ้าคุณส่องดีๆแม่งเอ้ยอ่ะเนี่ยตรงเนี้ยคุณจะเห็นรอยพลาสติกเย็นตัวไม่พร้อมกันเห็นบ้างในกล้องอ่ะไม่เห็นอยู่แล้วกูคือคุณไม่เห็นนะแต่ว่ากูเห็นนะเชื่อกูไหมเชื่อกูเหอะเนี่ยตรงเนี้ยมันเห็นรอยพลาสติกเย็นตัวไม่พร้อมกันอยากให้เห็นว่าทำไงดีวะบังก็แล้วอะไรก็แล้วเออแต่ว่ามันเนี่ยถ้าส่องดีๆอ่ะนี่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 เห็นเห็นนิดนึงปะเห็นไหมเนี่ยเห็นรอยได้ปะเนี่ยที่ผมมงไว้เนี่ยครับเนี่ยมันจะมีรอยพลาสติกเย็นตัวไม่เท่ากันนะแต่ว่าสีสว่างเงี้ยดูยากเดี๋ยวไปให้ดูสีพวกนี้กันดีกว่าหนึ่งในจุดบกพร่องที่ผมไม่ค่อยชอบ Freedom ที่เป็น high grade เลยนะครับเพราะว่าไอ้แผงสีพวกปีกที่มันควรจะเป็นชิ้นสีดำที่ผมอยากให้มันเป็นสีดำมันกลับกลายเป็นสีกลมนะครับมันไม่ดำนะฮะเนี่ยมันเป็นสีกลมนะฮะเห็นปะมันเป็นสีกลมอะนะมันไม่ดำทั้งๆที่มันควรจะเป็นสีดำนะครับนี่นี่มีรอยเย็นตัวไม่พร้อมกันเห็นชัดปะเห็นอยู่แล้วเนี่ยใครจะบอกว่าบันได perfect มันไม่ได้ perfect นะเว้ยเนี่ยบันไดแม่งก็ยังมีปัญหานี้นะเว้ยเนี่ยแตกลายงานเนี่ย marble เนี่ยมีนะแต่ว่าถ้าให้เทียบอัตราส่วนของบันไดกับโมจีนอะ โมจีนมันเยอะกว่านี้เยอะนะครับมันเยอะกว่านี้เยอะแต่บันไดก็ไม่ได้น้อยนะเนี่ยเห็นปะโฟกัสดิเออเนี่ยเนี่ยเห็นไหมมันก็ไม่ได้น้อยแต่ถามว่ามีน้อยกว่าโมจีนแต่ถามว่าน้อยจน perfect จนจนแบบแทบไม่เห็นเลยไหมไม่ไม่ไม่ขนาดนั้นนะครับมันก็ยังมีอยู่อย่างที่ว่ามันเป็นพลาสติกฉีดเราต้องทำใจนะเราซื้อโมเดลอย่างเงี้ย วิธีแก้ปัญหาก็อย่างง่ายๆนะครับซีเรียสไม่ซีเรียสสุดท้ายคุณไปพ่น clear ก็คือจบพ่น clear ด้านคือจบเลยมองไม่เห็นนะครับอันนี้เราจะได้เห็นสีน้ำเงินสีขาวสีชมพูนะครับอันนี้สีน้ำเงินแล้วก็สีกลมแล้วก็สีเทานะผมอยากให้ดูสีแดง กับสีโครงในอ่ะงั้นซองนี้ไม่แกะแกะอีกสองซองนี้พอนะครับจริงๆสีเทาอ่ะไม่ต้องดูก็ได้เนาะพูดถึงอ่ะเพราะว่าสีเทามันคือสีเทาแบบว่า inner frame เกนะ เป็นสีเทาโดยโดยบันไดใช้สีเทาโทนนี้กับโครงในมาไม่รู้ตั้งกี่สิบตัวแล้วตั้งกี่โอ้โหไม่ใช่สิบหลักร้อยตัวแล้วอ่ะก็ยังใช้สีโทนนี้อยู่สีขาวเองไม่รู้มองเห็นไหมแต่สีขาวมันดูยากมันดูยากแต่ว่ามันยังมีรอยพลาสติกเย็นตัวไม่พร้อมกันอยู่มีรอยแบบหินอ่อนอยู่นะครับเนี่ยมีเยอะไหมไม่เยอะเท่าไหร่จะมีแค่แบบเดี๋ยวปะปลายมากเลยเนี่ยหนึ่งสองสามคือชิ้นใหญ่ๆอย่างเงี้ยมีน้อยนะครับถ้าเป็นโมจีนที่มันขึ้นบล็อกหล่อเองอะไรเองอ่ะป่านเนี้ยอย่างน้อยต้องมีแบบทั้งชิ้นแล้วอ่ะคือคุณจะเห็นแบบว่าลากจากหัวลงล่างอะไรเงี้ยแต่อันนี้มันจะเห็นแบบเล็กน้อยมากๆคือคือ บันไดมันคือบันไดอะนะมันซีเรียสเรื่องการ คิว ซี อะไรพวกนี้เยอะไอ้เหี้ยทำไมมีตำหนิวะเนี่ยเหมือนมีรอยถลอกอะไรด้วยเนี่ยน่าจะเกิดจากการ กัดสีขูดกันในกล่องนะครับในกล่องอืมจะได้สวยแล้วผมชอบนะไอ้ตัวเนี้ยเขาแยก beam saber ออกมาแบบหัวเนี่ยหัว beam saber กับตัวด้ามอ่ะเขาแยกออกจากกันด้วยทำสีอ่ะใครชอบทำสีตัว beam saber อย่างเงี้ยง่ายทำง่ายนะครับทำไม่ยาก part ใสโอ้โหต้องดูไหมเดี๋ยวนะไอ้เหี้ยเฮ้ย part ใสมันเป็นงี้เหรอเฮ้ยอันนี้ไม่เดี๋ยวนะเหรอมันควรจะตรงไหมอ่ะเอ้านี่บันไดนะเนี่ยกูไม่ได้เล่นนะคุณเห็นไหมเนี่ย <laughs> นี่คือ Beam Saber Bandai นะเว้ยไอ้เหี้ยกูถามจริงแม่งงอตั้งแต่อยู่ในซองเอากูเคลมใครได้ละทีเนี้ยไอ้เหี้ยกูซวยโมจีนกูต้องมาซวย Bandai ด้วยเหรอเฮ้ยอันนี้เขางอกันทุกคนปะหรือว่างอเฉพาะผมอะใครมีคอมเมนต์ตอบหน่อยผมจำไม่ได้ผมมีอีกกล่องหนึ่งแต่ว่ามันอยู่ลึกมากเลยแต่ข้องใจว่ะเดี๋ยวขอไปเปิดมาดูก่อน อันนี้อีกกล่องหนึ่งนะจากกล่องที่ต่อเสร็จแล้วผมขอดูหน่อยนั่นไงมึงดูเอาดินี่อันนี้กล่องที่ต่อเสร็จแล้วมึงดูตรงเป๊ะเป็นไม้บรรทัดปิดเก็บ ไอ้เหี้ยแล้วมึงดูกล่องนี้กูถามจริงไอ้เหี้ยชีวิตกูมันจะติดคอนเทนต์เหี้ยอะไรขนาดนี้วะเฮ้ย นี่ Bandai นะเว้ยจัดมันอยู่ในซองกูแกะซองพลาสติกออกแกะกล่องพร้อมพวกคุณเลยนะไอ้เหี้ย Bandai กูเจอชิ้นงานไอ้เหี้ยกูเจอซวยแม่งโมจีนก็ซวยแล้วกูยังมาซวยกับ Bandai อีกเหรอเนี่ยโอ้กูถามจริงโชคดีที่มีสำรองนะเนี่ยถ้าใครได้กล่องนี้ไปโดยแบบที่ซื้อมาแค่กล่องเดียวไม่ได้ซื้อกล่องสำรองทำไงอ่ะเอ้ยอย่างนี้มันเคลมได้ปะกับ Bandai อ่ะเนี่ยมีคลิปมีหลักฐานอะไรพร้อมเลยแต่ถามผมเคลมไหมผมคงไม่เคลมกับเรื่องไร้สาระพวกนี้แต่ผมสงสัยว่าถ้าหากว่าคุณเป็นคนที่ซีเรียสมากๆแล้วซื้อไปแค่กล่องเดียวไม่ได้ซื้อไปเบิ้ลสองกล่องอย่างผมอะแล้วคุณไม่มี spare part อะอย่างนี้มันเคลมได้ปะเออลองคอมเมนต์หน่อยดิใครเคยเคลมสถานการณ์นี้บ้างไอ้เหี้ยซวยชิบหายบอกแล้ว Bandai ก็ไม่ได้ดี <laughs> ผมถึงได้บอกไงว่าโมจีนมันกล่องอะมันทำดีกว่า Bandai อีกจริงกูไม่ได้พูดเล่นเลยเนื้อพลาสติกก็เป็นกึ่งมันกึ่งด้านเนาะเออสีน้ำเงินเนี่ยถ้าถามว่าสวยไหมเป็นสีน้ำเงินที่ออกแบบเข้มๆนิดนึงนะแต่ว่าลวดลายหาอะไรไม่รู้เต็มเลยวะทำไมสีน้ำเงินลายมันพลอยเลยวะมันเยอะเนี่ยตรงนี้ก็ใช่นะครับรอยหล่อพลาสติกเย็นตัวเนี่ยไอ้พวก marble เนี่ยเห็นปะเนี่ยที่มีที่ดาบผมชี้อ่ะเออเนี่ยอันนี้เห็นชัดเลยเนี่ยเห็นไหมนะครับมีเยอะนะฮะโอ้นี่ก็ใช่เนี่ยสีสีน้ำเงินนี่อย่างนี้เยอะเลยเห็นปะเนี่ยเห็นรอยปะโค้งๆเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวส่องไฟให้ดูเห็นปะเห็นพอพอไฟมันกระทบคุณจะเห็นนะอืม Bandai ก็ยังมีอย่างนี้นะคุณใครจะบอกว่าผมถึงได้บอกว่ามันไม่เกินจริงนะเว้ยที่ผมพูดตอนที่ผม unbox พวกอินอีราอะไรอย่างเงี้ยคือที่ผมบอกว่ามันดีกว่า Bandai อ่ะมันมันดีกว่าจริงนะเว้ยเฮียกูคือกูไม่ได้อวยอ่ะ ฟังดูแม่งเหมือนอวยชิบหายแต่แบบกูกูไม่ได้อวยไอ้เหี้ยกูพูดความจริง part ใส Bandai อ่ะมันหล่อมาไม่เป็นไอ้นี่หรอกไม่เป็นฟองอากาศหรอกแต่ก็เนี่ยมันงออ่ะมันเป็นอะไรที่วะการจะส่งเหรอหรือว่ามันเป็นที่อะไรอ่ะมันถูกเก็บไว้นานเหรอไม่น่าเกี่ยวมันไม่ได้โดนมันเป็นกล่องที่วางอยู่บนบนมากเลยนะมันไม่โดนอะไรทับเลยอ่ะเออเห็นงี้แอบน่าโมโหเหมือนกันนะ <laughs> เออให้ดูอีกสองแผงแล้วกันเนาะสีเทา inner frame กับอันนี้นะครับ เอ้ยใครได้กล่องนี้ไปทำไงวะโชคดีนะเนี่ยที่ไอ้กล่องนี้มันมาอยู่ที่ผมนะครับแม่งผลิตมาตั้งไม่รู้กี่พันกี่ร้อยตัวกี่หมื่นตัวกี่แสนตัวเนาะนี่ซวยที่กู ซวยชิบหายทุกทีเลย อ่ะเนี่ยแผงนี้นะครับดูแล้วก็สีแดงอ่ะสีแดงเข้มเข้มสวยเลยเป็นสีแดงที่สวยแต่ว่าไอ้ตรงนี้แม่งแบบผ่ากลางเลยว่ะรอยพลาสติกเย็นตัวแม่งผ่ากลางเลยอะชิ้นเนี้ยเนี่ยเห็นปะแล้วมีแล้วมีด่างจุดบนจุดล่างด้วยเห็นชัดเจนนะเนี่ยว่ามันแบ่งชิ้นกัน บุ๋มลงไปด้วยนะ อันนี้ผมจะบอกให้ว่าชิ้นของผมแม่งบุ๋มลงไปด้วย เออ อันนี้เหมือน coating มาแล้ว พวก beam shield มันมันมันน่าจะ coating มา ไม่รู้ทำยังไงนะ ผมไม่รู้ว่าเขาใช้พ่นสีเอาหรือเปล่าวะ ไม่แน่ใจแต่ว่ามันไม่ใช่เนี่ยเห็นปะมันจะเล่นแสงมากเลยอะมันมัน coating มาแล้ว มันไม่ใช่เนื้อพลาสติกอะแน่ๆ เนื้อพลาสติกมันทำอย่างนี้ไม่ได้เหรอวะ น่าจะไม่ได้นะเว้ย เออ มันเหมือนมัน coating สีมาแล้วหน่อยหนึ่งนะครับ เนี่ยสวย สีเหลืองก็เป็นสีเหลืองที่ผมเกลียดที่สุดเลย ที่ถ้ามันจะอยู่ในโมเดล แล้วมันจะชอบอยู่ในโมเดล Bandai ทุกทุกตัว ทุกสีเหลืองอะส่วนมากอะมันจะเป็นสีเหลืองโทนเนี้ยซึ่งผมเกลียดชิบหายอ่ะมาดูโครงในกันไหมโครงในนะครับ นี่คือแผงโครงในก็ Bandai นะ หลายคนต่อ Bandai มาเยอะก็รู้รู้อยู่แล้วว่าโครงใน Bandai มันมันเป็นยังไงอะเนาะอันเนี้ยมันให้ความรู้สึกแบบ แบบว่าดีกว่ายุคของบิวระดับหนึ่งเลย แต่ลายหินอ่อนก็ยังมี แต่มีน้อย ถ้าเทียบกับถ้าผมจำไม่ผิดอะผมเคยต่อ เออถ้าเทียบกับอะไรดีอะล่าสุดก็ต้องเป็น Aerial อะไอ้พวก Bit for Mercury อะมันทำดี ถ้าถ้าให้ห่างชั้นกันจริงๆ คือถ้าให้เทียบกับโมเดล gen ก่อนหน้าจริงๆอ่ะ ก่อนที่มันจะเริ่มมาแบบดีระดับเนี้ย ผมให้นึกถึงเออพวกซีรีส์ Seed ก็ได้ Seed ก่อน Gundam Seed ยุคก่อนที่จะ remaster อ่ะใช่ หรือว่าถัดมาเป็นอะไรบิวมั้ย Build Fighters ไหมไอพวก Gundam Build อะไรอย่างเงี้ยอ่ะมันยังไม่ได้ดีขนาดนี้นะโครงในอ่ะแต่เนี้ยถือว่ามันเป็นเกรดที่ดีขึ้นมากแล้ว แต่ว่า Bandai อ่ะก็ก็ก็รู้ว่างาน Bandai ก็คือ Bandai นะครับ มันไม่มีปัญหาเรื่องการฉีดหล่อฉีดอะไรหรอก แต่แอบติดใจไอ้ตรง beam saber เมื่อกี้น่าจะเป็นปัญหาด้านการขนส่งนะครับ แล้วก็การวางซ้อนทับอะไรอย่างเงี้ยมั้งก็ใครเห็นสารนี้ก็ส่งไปถึง Bandai ให้ด้วยใครเห็นคลิปแล้วก็จะเอา cap ไปลงให้ Bandai หน่อยก็ได้นะ <laughs> ไอ้เหี้ยกูซวยใช่ไหมทำไมกูต้องมาซวยกับ Bandai ด้วยผมไม่เข้าใจ อ่ะนี่อันนี้เป็นแผงสติกเกอร์ที่แบบโคตรเยอะเลย สิบหก แผ่น สามสิบเอ็ดสติกเกอร์ มียันเบอร์สูงสุดคือเบอร์ สามสิบเอ็ดเอากลับหัวให้ดูนี่ สามสิบเอ็ด นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วมันน่าจะมากกว่า สามสิบเอ็ด ชิ้นอ่ะ คือเยอะมากเลย ติดกันมันอ่ะ ตรงปีกอ่ะ เนี่ย อันเนี้ยติดกันมันอ่ะ ใครมี marker ผมแนะนำไปหา marker เลย หรือไม่ก็บังพ่นเนี้ยบสุดนะครับ ไอ้พวกเนี้ย ผมติดดูแล้ว ถามว่าสวยไหมมันก็สวยนะ แต่ว่าของผมเริ่มลอกแล้วว่ะ <laughs> เริ่มลอกแล้วจริงๆ เออ นะ ใครมี marker แนะนำให้ใช้ marker หรือไม่ก็พ่นสีเอาก็ได้ แต่จะไปโทษว่ามันเป็นความผิดอะไรเงี้ยไม่ได้หรอกนะ เพราะว่าไอ้สติกเกอร์มันเป็นชิ้นชิ้นเล็กอย่างเงี้ยนะ ซึ่งจริงๆแล้วเขาออกแบบให้มันเป็นชิ้นพาสีมาเลยประกบก็ก็ยังดีนะทำไมเขาเลือกที่จะเป็นพาสเป็นสติกเกอร์วะ คือแบบนิดนึงอ่ะ มึงราคาขนาดนี้แล้วอ่ะ มึงให้กูอีกนิดนึงเองอ่ะนะ แอบติดใจอยู่เหมือนกันนะ น่าหมั่นไส้ว่ะ <laughs> ที Infinite Justice อ่ะ เออไม่ใช่โทษที Immortal Justice สติกเกอร์แม่งโคตรน้อยเลยเทียเทียบกับไม่ได้น้อยมาก แต่ว่าถ้าเทียบกับเนี่ย Rising Freedom ที่แม่งเป็นคู่หูกันอ่ะ คือแม่งแบบ โอ้โห ไอ้เหี้ยสติกเกอร์แม่งคนละเรื่องเลย Justice แม่งอย่างน้อย ติดแป๊บเดียวเสร็จ Freedom แม่งบาน ติดกันมันเอาแล้วกูใส่ยังไงเนี่ยเก็บเข้าถุงนะครับ ก็คงไม่มีอะไรให้ดูแล้วล่ะสำหรับตัว High Grade Rising Freedom จากค่าย Bandai นะครับ มีใครอยากดูของของก๊อปบ้างไหม ยังไม่ได้ซื้อนะครับ มีอยู่ค่ายหนึ่งเห็นเขาว่าทำดีนะครับไอ้ เจ เอ็ม เอส อ่ะไอ้ เจ เอ็ม เอส หรือ เอ็กซ์ เอฟ เอส วะจำไม่ได้ แต่มีอยู่ค่ายหนึ่งที่ในกลุ่มเขาแชร์กันมาว่าชื่อเสียงมันค่อนข้างดีนะครับ ไอตัว Rising Freedom อ่ะ แต่ผมยังไม่ได้สนใจเข้าไปดูนะ เพราะว่าของแท้ผมก็ยังไม่มีเวลาต่อเลย มีอยู่สองตัวก็ต่อไปแค่ตัวเดียวอยู่เลยนะครับ ก็ใครอยากดูคอมเมนต์ไว้แล้วกันนะ เดี๋ยวจะซื้อมาเทียบให้ดูนะครับ ว่าแท้กับปลอมมันต่างกันยังไง ผมก็คงรีวิวสไตล์ผมนั่นแหละเนาะอ่ะจบไว้เท่านี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิป unbox เจ้าตัว Rising Freedom Gundam นะครับ จากค่ายบันได ใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ไว้ให้ด้วยนะครับ สุดท้ายนี้ just enjoy your model ครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บาย.